ใครมาเขาเนี่ยเขาแลบอะน้อง
โลโลพี่ผมไม่ได้คามี่ไอ้เก่าไปไหนอยู่ในเมือง
สามนาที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 ตั้งใจหน่อย
ตั้งใจดิตั้งใจดิไปช่วยบาแหลกดิไอ้โดถึงไหนน้องมันโดดอยู่ไหน
เคสเก่าเรามีเรามี
โดนยิงตก
ประมาณแปดเก้า
ใครชนอะไรกันอยู่บนเขาอะ
พี่พี่ใครอะไรเงี้ย
เห็นผมไหม
แท็กกี้พูดหน่อย
ใครชนกันอยู่บนเขาน่ะ
ไอ้บอลแหลกไงไอ้บอลแหลกไงมันบอกโดนยิงตกแล้ว
เงียบสิเงียบทุกคนก่อนให้โดพูด
เอาเอา
ให้โดพูดให้โดพูด
โดนยิงตกไปแล้ว
มันบอกโดนยิงตกไปแล้วนะ
ฮัลโหลโหลพี่ไปนึงไปนึงไปนึงกูเบียกูเบียอยู่ไหนผมโดนประมูลมาไล่
ที่หนีน้องไม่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 เล่นไม่เล่นหนีไม่
ขึ้นเขาดิน้องขึ้นเขาดิขึ้นเขาดิ
เก่าผมเก่า
เอาเคสเก่าเหรอมึงอยู่ไหนอะน้องมึงมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเดี๋ยวเขาไปช่วย
ไป
ไปดิไปดิไปดิกรุ๊ปใหญ่เราไปหน้าคุกดิขอยบอลแหลกโดนแล้วใช่ปะ
รอเพื่อนดิ
โดนก็จบ
รอเพื่อนดิ
ไปดิไปดิ
ตัวของหันรอเพื่อนเลย
มีใครขับวิชั่นนะครับผ่านผมอีกแล้วเหมือนพี่หมึกเลย
ไปดิไปดิไปช่วยบอลไปช่วยไปช่วยไอ้
ไอ้ ไอ้นีออนไอ้นีออนไอ้เลียวเดี๋ยวพี่ไปรับเคปะ
พี่ได้ครับ อะไรพี่มันไม่มีใครมา
ได้แป๊บแป๊บแป๊บ
อะไรที่ไม่ใช่สาระไม่ต้องพูดก็ได้นะเว้ยรอรอฟังเพื่อนมันเป็นนัวกับเพื่อนอะไรที่มันไม่ใช่สาระเนี่ย
เอานะเอานะไปนะไปนะไปนะฮุกดิไอปีโป้ไหวอยู่ป่ะน้องไอปีโป้
พี่รถเต็มผมอยู่ตรง
มารับมารับผมไปคุกก่อนได้ไหมครับ
สวยไปดิไปปีโป้ดิไปโฟกัสปีโป้ดิ
รถแหกพี่รถแหกให้หน่อยพี่รถพี่รถแหก
ไหนนะ
ได้ได้เดี๋ยวกำลังกลับไปตอนนี้อยู่เขาอันนี้อยู่เนี่ยเขาค่ายทหารเนี่ย
มึงสื่อสารกันดีๆนะเว้ยสัตว์มึงอย่าพูดไปเรื่อยเฮียเพื่อนตามไม่ถูกที่เนี่ย
เฮ้ยเขาทดที่นะเขาเขาเหมือนมีคนเล่นไหมน้อง
ไม่มีไปเลยพี่ไปเลยถ้ามันไม่มีใครตอบ
สองนาทีสองนาทีสองนาที
โอ้ข่วยกูเพิ่งพูดไปพ่อมตายมีถังระเบิดหาพ่อมกลางป่ากูไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเจอเครื่องกำลังติดเลยยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอมาน้องเดี๋ยวพี่ขับให้ด้วยเดี๋ยวพี่ขับให้
ตัดตอนรอได้นะตอนตอนรอไม่กี่คัน
เฮ้ยกูมาแล้วกูกลับมาแล้วไปถึงไหนละช่วยพี่โป้ดิ
เคสเก่าอ่ะ
ช่วยพี่โป้ดิถึงไหนละ
พี่ขับ
ประมาณหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เอออ๋อช่วยพี่โป้ดิสวยพี่โป้เองเพื่อนต้องให้เพื่อนไปช่วยอยู่ไหมต้องให้เพื่อนไปช่วยอยู่ปะ
ช่วยช่วยพี่โดนปั๊มเลย
เอาดิเอาดิสวยสวยพี่ชายสวยเขาเหมืองใช่ปะกำลังไปกำลังไป
ช่วยช่วยไปช่วยไป
ไปดิไปดิไปดิ
เดียวเดียวยื้อไปยื้อไป
ไหวพี่โป้น้องชายเอาให้หน่อยน้องชายพี่เอาให้หน่อย อุ้ย
ขึ้นใหม่เขา
มีแก๊งขึ้นใหม่ครับท่านผู้ชม
ฝั่งริมน้ำนะฝั่งริมน้ำนะ
พี่พี่ร้อนมายังครับพี่
มีแก๊งขึ้นใหม่อีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีแก๊งขึ้นใหม่อีกแล้วท่านผู้ชม
ตัดตอรอให้อยู่ตัดตอรอให้อยู่
ท่านผู้ชม
น้องชายไอซ์เซเว่นมาแล้ว
ท่านผู้ชมมีแก๊งขึ้นใหม่ท่านผู้ชม
นับปีแล้วนะเว้ยนับปีแล้วนะ
ท่านผู้ชมไม่พิมพ์เลยอ่ะโอ้ท่านผู้ชมอะไรวะ
ห่อช้าไอ้เหี้ย
มีแก๊งขึ้นใหม่
ผมก็ห่อช้าผมประมาณสามอ่ะประมาณสามสาม
นี่
ช้าเหมือนกัน
ฮัลโหลในคุกอยู่ไหนกันอ่ะ
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยช่วยปีโป้ก่อนช่วยปีโป้ก่อน
ใช่พี่มาแล้วน้องชายมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วไอซ์เซเว่นช่วยเองแล้วน้อง
ใช่พี่
นับปีของจริงแล้ว
ช่วยปีโป้ก่อนช่วยปีโป้ก่อนช่วยปีโป้ก่อนปีโป้ถึงไหนน้องชายปีโป้พูดต่อปีโป้พูดต่อ
นี่อยู่อยู่อยู่
พี่บอกให้น้องพี่บอกให้
เฮ้ย
พี่บอกให้น้อง
อันนี้มึงเคสปีโป้ใช่ไหมเลนที่มึงพูดอ่ะ
กันอยู่ตามตูดน้องอยู่
ตรงไหนตรงไหนเลนมันอยู่ตรงไหนพูดดิพูดแทนน้อง
อยู่
ดิ
ทางแลบทางแลบเส้นเส้นแลบเส้นแลบเส้นถนนแลบ
อ๋อโอเคโอเครู้เรื่อง
จัดกูตัดเยอะจัดกูบอกเยอะ
ขึ้นเขาโป้ขึ้นเขาโป้ขึ้นเขาขึ้นเขาโป้
โป้ขึ้นเขาน้องโป้ขึ้นเขาน้อง
ไม่ไม่จะเออแล้วจะเออแล้วจะเออแล้วนับปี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 แล้ว
พี่เห็นแล้วน้องพี่เห็นแล้วน้องชายพี่มาช่วยแล้ว
แต่อย่างเดียวนะกำลังเออเขาอยู่ โอ้ยกูนึกว่ากองทัพ
สวยปีโป้น้องไหวน้องชายเอาดิ มึงแม่งโหดว่ะ
เอาให้ปีโป้เอาให้แค่นั้นแหละ
แม่งเอาให้ว่ะขวยเอาดิน้องเอาดิ
เฮ้ยไอ้ใครอยู่ในเมืองมึงอย่าขับมาหน้าสภาตำรวจเต็มเลยหน้าสภา
อะไรโคตรเยอะไอ้สัตว์
แม่งแม่งตำรวจเต็มเลยแต่กูบูทมาห้าร้อยเหี้ยขับขับผ่านพิ้ว
กูนึกว่าเศษเศษหมดไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
ใกล้ใกล้ยังใกล้ยัง
เหี้ยเออตอนหน้ากันจริงปะวะพวกเราเนี่ยไอ้เหี้ย
ช่วยพี่โป้ดิช่วยพี่โป้ดิพี่โป้รถพลิกเต็มเลยช่วยพี่โป้ดิรถพี่โป้รถพลิกพี่โป้รถพลิก
หกไป
เอ้ยพี่โป้เออขอพี่โป้เออสวยสวยพี่โป้เออสองแล้วสองแล้วสามสี่
เออแล้ว
อะไรแก๊งมึงแพ้มึงยังด่ากูอีกเหรอไอ้เหี้ยหน้าด้านไอ้สัตว์ไอ้รั่ว แก๊งมึงแก๊งมึงแกะแล้วควยเลยอ่ะอีปวกแก๊งแก๊งมึงแพ้มึงยังด่าอยู่เลยอีปวกอีควายอีห่าล่าอีสัตว์ผัวก็ไม่มีใครจะใครใครเขาจะเอามึงวะอีอีควายอีโง่ อีสัตว์ ไอสัตว์ให้ให้กูลบให้บ้ารอยรอยรอยท่อตรงขามึงอ่ะอีควายอีเหี้ยควายดูสภาพหน้ามึงด้วยใครเขาจะแลมึงอีเหี้ยควายไอสัตว์ผัวก็ไม่มีอีเหี้ยใครเขาจะแลมึงวะไอ้เหี้ย คนที่เขาจะเอามึงมาเป็นเมียนะไอสัตว์รู้ป่ะเขาต้องเอามึงมาใช้ไอ้ควายมานั่งล้างจานอ่ะอีเหี้ยควายอีเหี้ยบ้านนอกไอสัตว์ เหี้ยขยะ สำเนียกตัวเองมานะไอสัตว์เหี้ยโง่ไอสัตว์ ให้กูลบให้ป่ะรอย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 ท่อที่ขามึงให้กูลบให้ป่ะอีควายรถก็พังไอสัตว์อีโง่ แล้วคุยแหละแล้วมึงคุยแหละมาเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูเอามึงต่ออีหาลากไอสัตว์ไปไหน กูถามไปไหนอีหาลากอีควายอีสัตว์อีปวก หนีทำเหี้ยอะไรอ่ะอีควายหนีทำควายอะไรอ่ะอีสัตว์ ผีน้ำคุยอะไรไอสัตว์ฮะแจ๋วอ่ะมึง อีบ้านนอกไอสัตว์
เหี้ยอะไรวะอีสัตว์
อีควายฟอร์มเยอะอีห่าไอสัตว์เดี๋ยวจบ story เดี๋ยวกูมึงต่อเหี้ยควายไอสัตว์
หรอครับผม
หัวก็ไม่มีเหี้ยเหี้ยขยะไอสัตว์เดี๋ยวกูเอามึงยาวๆอีห่าลาก
สภาพนี้ใครจะเอาวะอีสัตว์
เหี้ยเหี้ยโง่ไอสัตว์ รอยที่ขามึงนี่ให้กูลบให้ปะไอสัตว์ เดี๋ยวกูพายกเอาปะไอสัตว์ซ้อนกูเปล่ามึงซ้อนกูเปล่าเดี๋ยวกูพายกเอาเปล่าไอสัตว์ อีเด็กเหี้ย เว้ย
มา
ขอโทษนะครับผมไม่รู้ครับผมคิดว่าเคส
ครับผม เฮ้ยขับรถชนให้หน่อย
โทษไอ้น้อง
สัตว์เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูต่อ story เนี้ยอีควาย ฟอร์มด่าคนอื่นนะมึงอีห่าด่าก็ไม่เป็นอีโง่
นี่แหละแม่งแหลมอ่ะ
ใครเขาจะแรงมึงวะ
มีใครติดคุกอะไรอีกปะช่วยคน
ขออนุญาตสี่เคสนะครับขออนุญาตสี่เคสนะครับ
คนที่ได้มึงเป็นเมียนี่โคตรโชคร้ายเลยกูจะบอกให้
เคสนะครับ
สัตว์สวยก็ไม่สวยอีเหี้ยปวก
โอ้สี่เคสชิว
อีหน้าด้าน อีหน้าเหี้ย
กันพี่สี่แล้วใช่ไหมครับไปนี่
มันขอพูดนะพูดนะ
ให้พูดดีปะเอ็งว่า
ไปแค้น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  ไปแค้นไปแค้นไปแค้น
ใครเขาจะแรงมึงวะอีห่า อีควายอีเอ๋ออีสัตว์ ปากก็เหม็น อีเหี้ยหัดแปรงฟันบ้างนะมึงอ่ะ
แค้นดิมึงแค้นดิสัตว์
พากูไปดูหนังหน้าผัวมึงหน่อยได้ปะ หนังหน้าผัวมึงอ่ะกูอยากเห็นสภาพว่ะไอ้เหี้ยน่าจะทุเรศทั้งคู่อ่ะทุเรศทั้งผัวทั้งเมียทรงมึงอ่ะ อีห่า หน้ามึงนี่เหี้ยยิ่งกระปวกอีก
ปีโป้ไปทวง
ควาย
ของขวัญ
ตัวปะ
จากสาวไว้เฮียเว้ย
ฟอร์มด่า
กับสาวไว้ว่าถ้าชนะ
กูตบปากแตกเลย
เหี้ย
โอ้เฮียโอ้
ไออี ไออีอีนี่อีนี่มันอยู่กับกูเนี่ยอีเนี่ยกูด่ามันพังเลยเนี่ย
จะเห็นว่าจะจบจบแล้วกัน
ขับเขาเขาพิมพ์ประกาศยังอ่ะ
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็บอกอีกต่อไหมต่อไหมเดี๋ยวเขาบอก
จบแล้วเนาะ ดูเยี่ยม
มันจะเอาอะไรมามั่นใจวะ
มันมานั่งแซะต่อ
ไม่น้อง
แม่งมานั่งแซะต่อหน้า
สี่นี่หว่า
ใช่อ่ะมันแซะต่อเอาดี
เออแม่งเนี่ยแม่งมานั่งบอกว่าเงินในบัญชีแม่งเยอะน่ะ
อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวกูเอา
มันมานั่งเล้าต่อ
เดี๋ยวกูเอาอีนี่ไปส่งหน้าสภาด้วย
มันมานั่งเล้าต่อน่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอต่อเดี๋ยวรอต่อไม่ต้องห่วง ยาว
พี่โปขออันนี้ด้วยนะครับพี่ตกปลาผมจะไปตกปลาพังเลยน้อง
ๆไปกูมาส่งถึงหน้าทีซีเลยไปกูใจดีด้วย
คุย
ฮัลโหลใครมึง
ไม่ต้องเด้งกูไม่ช่วยมึงหรอก
แล้วที่แล้วแก๊งโดนปรับมึงจ่ายเองไม่ต้องพูดสวนอ่ะมึงปล่อยให้มันพูดไปเลย
ปรับต่อ
แล้วมึงไม่มีตังค์จ่ายเจ๊ก็เหมือนกันเลย
จะจะเข้าไปคุยจบไหมคะ
มาแล้วครับ
มึงจะแหลมที่อะไรมึงจะพูดที่อะไรอ่ะมึงไม่มีตังค์จ่ายไม่ต้อง
เพิ่งมาครับเพิ่งมาผมมาแล้วครับมาแล้วครับผมมา
เพื่อนตาเราชนะแล้วเพื่อนเราเราไปคุยจบดีกว่า
เพื่อนมามามาเพื่อนมาเอาเพื่อนเรามา
รอรอพี่พี่ทำอะไรกันพี่พี่พี่ทำอะไรกันพี่โอ้ยพี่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 เป็นทำอะไรกันพี่โอ้ใจอีกตัวเลยเหรอพี่โอ้อะไรวะพี่โอ้
ข้างล่างหน่อยเว้ยแกงเราลงไปข้างล่างหน่อยเว้ยน้องไปรับเงินเว้ยไปรับเงินไปรับเงินน้อง
ปั่นเชีย
ขออนุญาตรับเงินนะครับพอดีได้รับชัยชนะ หรอ
ปรับหมอจ่ายไปเลยก็ได้